สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ตามใจลุงข้าวต้มครับ วันนี้พามาเที่ยวชายหาด อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ มาพักที่นี่ครับ พูลวิลล่า ครับ เรามาดูกันครับ พาเที่ยวชายหาดก่อนครับ เที่ยวชายหาดครับ
หนึ่งสองสามหันหน้ามา หนึ่งสองสาม เดี๋ยวตีนเปียกว่ะ
ชายหาดครับ อันนี้เป็นที่กันคลื่นครับ กันคลื่นกันลมครับ ก็ทำไว้กันลมกันคลื่น สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ตามใจลุงข้าวต้มครับ วันนี้พามาเที่ยว ชายหาด อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ มาพักผ่อนกับครอบครัวครับ พูลวิลล่า เรียกพูลวิลล่าครับ เรามาดูกันครับ ตอนนี้อยู่ที่ชายหาดสักครู่ พูลวิลล่าครับ บ้านพัก แบบยก หลังเลยครับ มาครอบครัวใหญ่ ตอนนี้อยู่ชายหาดกันครับ ครับ กลับจากชายทะเลแล้วครับ เดินมาที่พัก เดี๋ยวเรามาดูที่พักบรรยากาศเป็นยังไงครับ ถ้าวัยรุ่นน่าจะสนุก มีคาราโอเกะ มีห้องครัวห้อง มีบ้านหลังนะครับ มากันสิบเอ็ดคน ราคาก็พอประมาณ สิชลบีชเฮาส์พูลวิลล่าครับ มากันหลายคนนะครับ เอามาตรงนี้แล้วอ๋อไม่ลงทะเลแล้วเหรอน้องฮะ ไม่ลงเลแล้วโอ้ย
ฮัลโหลครับ ครับ ขอเบอร์พนักงานที่ดูแลตรงนี้หน่อยครับ นะอ๋อ ให้เบอร์ไปใช่ไหมพอดีไอ้ฟรีครับ
มาดูกันครับ
ยูทูบกำลังทำงาน
อืม
เปิดไฟนะนุชเปิดไฟสว่างสว่าง
ดูครับ ข้างล่าง นี่สองห้องห้องเดียว ข้างล่างสองข้างล่างหนึ่งห้องข้างบนสองห้อง ใช่ไหมแล้วน้องก็เพิ่มมาจากแปดช่องอยู่สี่ช่องมาดูข้างบนครับเอา โอ้ ห้องนอนครับ ก็ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ มีโต๊ะสนุก ห้องครัว
หัว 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 ช่วยหน่อย
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ